สวัสดีครับ ผมนโรจน์นะครับ ก็อยู่ด้วยกันที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะครับ ประชาอุทิศ เจ็ดสิบหก ทุ่งครุกรุงเทพนะครับ ก็วันนี้นะครับรีวิวรอกนะฮะ spinning ของเรียวบิหลายรุ่นเลยนะฮะถ้าใครที่ดูมาตั้งแต่ อ่าเพิ่งเดี๋ยวจะ on หัวค่ำนี้นะคลิปแรกนะฮะก็ ตัวเนี้ยเป็นรอก อัด ปลาบึกลงทะเลที่ยิ่งใหญ่อลังการมากนี่นะ นะครับโอ้โหไงฮะ จากค่ายเรียวบีครับนะฮะชื่อรุ่น Carnelian นะฮะ Carnelian นะฮะ ก็เป็นรอกอีกหนึ่งคุณภาพจากประเทศญี่ปุ่นอีกแล้วนะครับเป็น ซี เค ดี เนาะก็ผลิตที่ประกอบใช้คำว่าประกอบการประกอบที่ประเทศจีนนะฮะแต่ว่าวัสดุอุปกรณ์แล้วก็ คิว ซี ของญี่ปุ่นหมดเลย เหมือนเดิมนะครับก็ แข็งแรง หนักหน่อย <laughs> นะเพราะการบึกลงทะเลต้องทำใจต้องหนักๆไม่งั้นสู้กับ ปลาเป็นร้อยโลไม่ได้ นะครับ น้ำหนักรอกผมบอกน้ำหนักรอกก่อนเลยนะไอ้เจ้า Carnelian เนี่ย หนักแปดร้อยแปดสิบกรัมนะครับแปดร้อยแปดสิบกรัมสิ่งที่ได้มาคือเป็น ลูกปืนสแตนเลสสิบสองตลับเลย ลูกปืนสแตนเลสสิบสองตลับ โอ้โหนะ ทดแบบว่า นะฮะสองกันกับสองตัวนะฮะสิบบวกสองนะฮะแล้วก็ knob เป็นแบบนี้นะฮะอลูมิเนียมลดน้ำหนักเจาะรูจับง่ายๆ แบบนี้เลยนะฮะแล้วก็แขนกว้านโรเตอร์นี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ไออันนี้มันราวตากผ้าดีๆนี่ <laughs> แข็งแรงมาก นะครับ แข็งแรงจริงๆๆรอบ สี่จุดสี่ ก็คือหมุนขาหมุนรอบหนึ่งรอบเนี่ยโรเตอร์หมุนไป สี่จุดสี่ รอบนะฮะส่วน diameter สายก็เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะคร่าวๆแล้วกัน ถ้าเป็นสาย พี อี เนี่ย พี ห้า ได้ สี่ร้อยยี่สิบ เมตร พี อี แปด นะสมมติ พี แปด ของน้าโรจน์เนี่ยจะยัดลงไปได้ สองร้อยเจ็ดสิบ เมตร คิดดูแล้วกันนะฮะ เพราะว่ามันคือเบอร์ สองหมื่น นะฮะ มันคือเบอร์ สองหมื่น นะครับ นี่เราเบอร์ สองหมื่น นะ คิดดูแล้วกันหนักไป หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมรอบเบอร์ สองหมื่น เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ มีความเขาเรียกว่าอะไรอะแข็งแรงนะครับ แล้วก็ดูจากด้วยสายตาเนี่ย มองไปเนี่ยโอ้โหคือมันมันเจ๋งมากมัน มันต้องหยุดพลัง ปลาใหญ่ๆได้แบบง่ายดายมากๆแน่เลยนะถ้าถ้าถ้าเกิดว่าร่างกายของคนตกแบบว่าเอาอยู่นะรับประกันเลยว่ารอกตัวนี้นี่เจ๋งมากแน่นอนนะครับพลังเบรกที่เขาลงไว้สไตล์เรียวเบียเนาะเขาลงชอบลงไว้น้อยๆรุ่นนี้เขาลงไว้ให้เท่าไหร่อ่ะสิบห้าโลมั้ง นะฮะพลังเบรกสิบห้าโล สิบห้าโลหรือเปล่า เออเนี่ยลงพลังเบรกไว้สิบห้าโลนะครับรอบเกียร์ สี่จุดสี่ สิบสอง ลูกปืน นะฮะน้ำหนักแปดร้อยแปดสิบกรัมแล้วก็ลูกปืนเป็นสแตนเลส body เป็นอลูมิเนียม นะครับ แล้วก็นอกนั้นก็เป็นดีไซน์แบบทรงพลังอะไรประมาณนี้นะ one way clutch double ก็แสดงว่าเป็นลูกปืน one way double สองตลับเขาถึงได้เขียนว่าสิบ บวกสองตรงนี้ นะฮะ อ่ะเจ้ารอกเบอร์สองหมื่นทำอะไรได้บ้างโอ้ก็ถ้าไปออกทะเลนะฮะก็จะเป็นน้ำลึกๆไปตกพวกเก๋าถ่านกันได้เลยทีเดียวนะครับถ้าเข้าบึงสำราญนะครับก็ไปตกปลาบึกนะที่มีไซส์ร้อย up ได้ เรียกได้ว่าไม่ไม่ไม่น่าจะเหนื่อยคนมากเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าคันเบ็ดดีๆก็รับภาระไปแล้วประมาณสักสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะรอกมาช่วยอีกสักประมาณยี่สิบถึงสิบเปอร์เซ็นต์เหลือน้ำหนักอ่าร่างกายคนออกแรงอีกนิดหน่อยสักยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะได้ตัวขึ้นมาถ่ายรูปกันแบบง่ายดายแล้วนะครับพลังเบรกที่เขาลงไว้สิบห้าโลผมจะลองบิดดูนะเป็นเบรกหน้าแบบนี้นะฮะ บิดแบบนี้ครับปุ๊บ โอ้โหมีใจสิบ้าแล้วอย่างเงี้ย เนี่ยเรียวบีเขาชอบ ลงพลังเบรกไว้น้อย นะฮะ เพราะอะไรก็ไม่รู้นะผมก็ไม่เคยถามนะแต่ว่า เวลาไปใช้งานจริงเนี่ยเราจะรู้เลยว่าพลังเบรกที่เขาให้มาเนี่ยมันมันมากกว่าที่เขาลงไว้ข้างกล่องเยอะมากนะแล้วก็รอบ สี่จุดสี่ ดียังไงก็คือหมุนขาหมุนรอบหนึ่งรอบเนี่ยโรเตอร์หมุน สี่จุดสี่ รอบเนี่ยก็แสดงว่ามันสามารถรับภาระหนักๆนะฮะรอบเบอร์สองหมื่นรับอ่าน้ำหนักปลาใหญ่ๆได้โดยที่มันไม่กินเฟืองนึกภาพไหมว่าเหมือนรถที่เกียร์ต่ำอ่ะ นะโอเคป่ะเราจะไปใช้เกียร์สูงขึ้นเขามันก็เฟืองมันอาจจะรูดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็ก็สร้างไว้เพื่องานหนักๆเลยนะครับเป็น big weight game อะไรประมาณนั้นไปเลยนะครับส่วนใครที่จะเอาไป อ่า อะไรนะเล่น ทะเลนะก็เลือก เบอร์นะครับของคันเบ็ดนะที่ลง ประมาณสักหกขีดสิบขึ้นไปกันแล้วกันนะนะครับหรือไม่อาจเบิกมือสำนานถ้าเกิดว่ากลัวหลงหลังมากก็ ไปคู่กับคันเบ็ดที่เวียสาย พี อี สี่ถึงแปดขึ้นไปถึงห้าขีดสิบอะไรพวกนี้กันแล้วกันเกินกว่านั้นก็ไม่ไหวนะเดี๋ยวมันจะลงหลังเอาเพราะว่ารอกก็ได้คันก็ได้ทุกอย่างได้สายเหนียวไม่ยอมขาด อยู่ลงที่หลังเรานะเออเพราะฉะนั้นในเมื่อเรามีอุปกรณ์ที่มันเหลือๆอยู่แล้วของดีๆอยู่แล้วเนี่ยนะฮะก็ช่วย soft แล้วก็เรียกว่าอะไร save ร่างกายตัวเราเองอยู่แล้วก็เลือกใช้ให้มันเหมาะสมแล้วกันไม่ต้องใช้อุปกรณ์ที่มันขี่กับปลาเยอะเกินไปนะอย่าใช้สาย พี ที่มันใหญ่มากเกิน overload ที่เขียนเอาไว้ที่คันเบ็ดมากเกินไปนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะสูญเสียก็ให้มันสูญเสียในจุดที่เล็กที่สุดก็แล้วกันให้เบ็ดมันง้างไปซะ นะแล้วก็ขว้างใหม่ติดตกตัวใหม่เอาก็แล้วกันส่วนใครที่จะไปเล่นงานน้ำจืดอย่างเช่น อ่าตกบึง ตกวังตกไม่ใช่วังในวังน้ำเค็มอ่าตกอะไรอ่ะเขื่อนเขื่อนเขื่อนนะเขื่อนอย่าง อ่าที่เราต้องไปประกบกับคันสิบฟุตอย่างเงี้ยใส่สายเอ็นเบอร์สักสี่สิบปอนด์ โอ้ก็น่าจะตีได้ไกลแล้วก็เหลือสายให้ปลาวิ่งได้เยอะเหมือนกันนะครับก็น่าจะเป็น อ่ารอกที่พอที่จะตอบโจทย์ อ่าให้ท่านได้มีความสนุกสนานการตกปลาได้แหละนะเพราะว่ามันก็เป็นอีกอีกอีก rate ราคาหนึ่งเหมือนกันนะฮะของทางทางเรียวบีเขาเขาก็ไม่ได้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 มีแต่ รอกราคา อ่าถูกๆราคาระดับกลางๆก็มีนี่ผมผมยังไม่ได้หยิบรุ่นเป็นหมื่นมารีวิวนะ เราเอาแค่ระดับประมาณ สามสี่ พันขึ้นมารีวิวบ้างแล้วนะฮะตอนนี้ตั้งแต่ หลายๆรุ่นที่เราทำมาเรียวบีตอนนี้ spinning แค่เฉพาะ spinning นี่เรียวบีที่เราหยิบมาทำเนี่ยตอนนี้ก็กดไปสิบกว่ารุ่นแล้วนะฮะถ้าใครติดตาม Roj Fishing อยู่ นะครับนี่ก็เป็นรุ่นที่สิบกว่าแล้ววันนี้นะครับวันนี้วันเดียวก็รีวิวสามรุ่นแล้วล่ะก็ ฝากเอาไว้กับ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 รอกที่น่าใช้นะเบอร์สองหมื่นนะส่วนราคานะครับราคาเปิดให้ดูเลยนะ ดูว่ากันสดๆเลยบินไปไหนวะวันนี้ นะฮะ ตื้อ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 ต่ออยู่ตรงนี้นี่เองเห็นไหมเพิ่งมาจริงนะเนี่ย ผมบอกเลยนะว่าไม่โคตรถูกอะ แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า คนเขียนบิลลายมือสุดยอดมากเลยครับทำให้ผมหาไม่เจอ สี่พันสองโอ้โหเนี่ย สี่พันสองร้อยบาทช่วงนี้อย่าลืมนะฮะที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะฮะมีการจัดรายการลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าที่ร่วมรายการเยอะมากเหยื่อปลอมบางรุ่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยคันเบ็ดบางรุ่นเริ่มต้นห้าร้อยอย่างเงี้ย รอกหยดน้ำเริ่มต้นห้าร้อยนะครับบางทีถือตังค์มาพันเดียวจัดชุดได้แล้ว ประชาอุทิศเจ็ดสิบหกทุ่งครุกรุงเทพนะครับมาไม่ถูกกด Google Maps นำทางมาได้เลยนะฮะส่วนท่านที่ซื้อออนไลน์ก็มีส่วนลดให้กันตามปกติส่วนเจ้าตัวนี้นะอย่าลืมนะฮะ สี่พันสองร้อย นะฮะโอ้โหไปอัดบึกวัวตายควายล้มกันเลยทีเดียวนะสุดยอดมากสำหรับเจ้า Carnelian ตัวนี้นะฮะจากเรียวบินะครับสำหรับผมวันนี้ก็ต้องไปก่อนวันนี้รีวิวหลายตัวนะครับเมื่อยนะฮะพูดพูดเยอะหน่อยนะครับเดี๋ยวพบกันคืนนี้อีกจะได้ไลฟ์สดหรือเปล่าไม่รู้รู้ตาตัดวิดีโอทันหรือเปล่าก็ ติดตามดูแล้วกันนะครับห้าหกร้อยวิดีโอ พาไปเที่ยวตกปลาที่ไหนแล้วก็รีวิวย้อนหลังอุปกรณ์นะที่เราชื่นชอบกันไหนเราก็แคปภาพมานะครับ สั่งไปตาม ไอ ดี ไลน์แอดที่ขึ้นอยู่ข้างบนหัวผมนี่แหละนะครับอย่าลืมใส่ at sign ด้วยนะ at sign R O J ห้าเจ็ดห้าส่วนใครที่ดูผ่านเพจอยู่ใน Facebook นะฮะก็ดูข้างล่างข้างล่างผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างล่างเนี่ยนะมันจะมีคำว่าข้อความอยู่นะฮะกดไปเลยอยากได้เท่านี้ตัวเท่านั้นตัวเช็คก่อนว่าจะมีสินค้าอยู่หรือเปล่าเพราะว่าบางรุ่นเราก็ได้มาไม่เยอะ นะครับบางรุ่นเราก็เหมาเข้ามาทั้งหมดทั้งหมดที่เขามีให้เราเหมาก็ไม่เยอะเหมือนกันนะครับเพราะเขาก็ขายดีของเขาอยู่แล้วเหมือนกันนะก็ฝากเอาไว้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะฮะไม่รู้จะกดอะไรเยอะแยะนักหนานะครับก็ เสื้อผ้านะผมอุปกรณ์ accessory รอกคันสายเหยื่อมีจำหน่ายทุกอย่างเลยลด ห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์ประชาอุทิศเจ็ดสิบหกทุ่งครุกรุงเทพฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมน้าโรจน์ไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า